ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเหลือ 10 คน รอดหวุดหวิดนะครับ บุกไปเสมออินโดสุดมัน 1-1 พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนตัวเปลี่ยนเกม ขณะที่พี่ตังสารัชอยู่เย็น ยิงอย่างสวยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็ม ควันหลงหลังศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ บุกไปเยือนทีมชาติอินโดนีเซีย ก่อนจะจบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1 เกมนี้มีหลากหลายประเด็นต้องมาพูดถึงกัน เดี๋ยวไปจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับ แต่ช่วงแรกนี่ผมใส่เสื้อทีมชาติไทยอยู่ถ้าใครเป็นคอเสื้อฟุตบอล ทีมชาติไทยฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยไปที่เพจตอยตะมอยฟุตบอลเชิ้ตได้เลยนะครับ เป็นร้านของรุ่นพี่ผมมีเสื้อให้คุณผู้ชมได้เลือกเยอะเป็นเสื้อแบบคลาสสิกด้วยนะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะอ่ะคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยจบลงไปสดๆร้อนๆนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนัดที่ 3 ทีมชาติไทยของเราบุกไปเสมออินโดนีเซียได้ด้วยสกอร์1-1นะครับก่อนเกมที่จะเริ่มขึ้นเนี่ยพูดตามตรงว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยเลยนะครับเพราะอินโดนีเซียภายใต้การคุมทัพของชินไตยังเนี่ยผลงานช่วงหลังดีนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยมีมาจากสเปนแล้วก็มีนักเตะที่ค้าแข้งในลีกต่างๆทั่วโลกมากมายนะครับแล้วก็อินโดชุดนี้ชินไตยังเนี่ยสานต่อมาอย่างต่อเนื่องนักเตะเข้าใจระบบฟิตแล้วก็ transition เกมดีนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราภายใต้การคุมทัพของมาโน่ โพลกิ้งก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจเหมือนกันหลังจากที่ชนะมา2เกมติดชนะบรูไนกับชนะฟิลิปปินส์ซึ่งเกมนี้จะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของทีมชาติไทยเพราะว่าไปแข่งที่สนามเสนายันเนี่ยรังเหย้าของทีมชาติอินโดนีเซียผมเคยไปนะครับสนามแห่งนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นสนามที่ทำให้ทีมเยือนมาเจอเนี่ยยากตลอดเพราะแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะเชียร์กันแบบ hardcore อย่างมากซึ่งเกมนี้อย่างที่ทราบบัตรเข้าชม 50,000 ใบถูกจำหน่ายหมดไปเป็นที่เรียบร้อยบรรยากาศที่สนามเสนายันเนี่ยโอ้โหคึกคักแฟนบอลอินโดนีเซียมาเต็มและอย่างที่บอกนะครับว่าอินโดเจอกับไทยหรืออินโดเวลาเจอกับทีมอื่นๆเมื่อเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยแฟนบอลเขา hardcore จริงๆคุณผู้ชมก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ต้องพูดถึงกันเยอะเลยนะครับก็คือเรื่องของแฟนบอลอินโดนีเซียที่ต้อนรับนักฟุตบอลไทยได้อย่าง hardcore สุดๆนะครับจังหวะที่รถบัสของทีมชาติไทยเข้ามาเนี่ยโอ้โหบรรดาแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับต่างเข้าไปทุบกระจกอะไรบ้างโอ้เป็นภาพที่แบบต้อนรับได้หนักหนาเหลือเกินแล้วก็โหมีจากภาพที่ใน IG นักเตะอย่างจักรพันธ์เนี่ยโอ้โหจัดหนักจัดเต็มคือมาข่มขวัญนักฟุตบอลไทยมากๆนะครับสำหรับแฟนบอลอินโดอย่างที่ผมบอกว่าผมเคยไปสนามเนี่ยมาแฟนบอลอินโดอ่ะเป็นแฟนบอลที่จะ hardcore ที่สุดในเอเชียและในอาเซียนและเพราะเขาเชียร์กันเดือดมาก ซึ่งก็เดือดจริงดูภาพก่อนเริ่มเกมสิครับมันเดือดมากมันแบบโหมากันเต็มที่เลยนะครับแต่สุดท้ายก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้นทีมชาติไทยก็สามารถลงไปแข่งได้รถบัสก็มีกระจกแตกแต่ยังดีนะครับที่นักเตะไทยของเราเนี่ยไม่เป็นอะไรก็ถือว่าได้ไปลงในสนามนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมชาติไทยก็ใช้ มีการเปลี่ยนแปลงระบบนะครับมาโน่ โพกิ้งแนวรับเนี่ยยังคงเดิมนะกิติพงษ์ภูแถวเชือกยืนประตูแบ็กซ้ายสัตลักษณ์แบ็กขวาสุปนันท์นะครับขณะที่ คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นกฤษดากาแมนจับคู่กับพี่โย่งพรรษานะก็เป็นแผง back four ตัวเก่งเลยขณะที่แดนกลางก็เป็นพี่ตังสารัชอยู่เย็นกับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันก็ยืนกันอยู่เหมือนเดิม แนวรุกมีการเปลี่ยนวันนี้ drop พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนและใช้หน้าเป้าคนเดียวคือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาแล้วก็มีน้องๆคอย support บดินทร์ฝั่งซ้ายเอกนิษฐ์มิดฟิลด์ตัวรุกข้างในและฝั่งขวาเป็นชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับขณะที่ทางฝั่งของอินโดนีเซียชินไตยังก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับนักเตะขอที่อามัดเนี่ยแนวรับนะครับแล้วก็มีปาตาฮานที่เล่นแบ็กซ้ายจากโตเกียวเวอร์ดี้ในเจลีกแล้วก็โอ้โหเพียบเลยอ่ะ วิตันซูเลมานใครอีกหลายๆคนนะครับมากันแบบจัดหนักจัดเต็มซึ่งเริ่มเกมมาต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยของเราครองเกมได้ดีกว่านะในช่วงครึ่งแรกนะครับสามารถ control เกมได้เปอร์เซ็นต์ครองบอลดีกว่าแล้วก็ได้โอกาสครองบอลแต่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเกมนี้มันไม่เหมือนนะเจอบรูไนกับฟิลิปปินส์ที่มีช่องให้เจาะเยอะแต่เกมนี้ไม่มีช่องเลยนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียแพ็คเกมไว้แน่นมากคือหมากของชินไตยองเนี่ยตอนแรกหลายคนบอกโหอินโดเล่นในบ้านมาเปิดแรกใส่แน่แต่สุดท้ายก็เล่นเกมรับแบบรัดกุมและทีมชาติไทยก็ครองบอลได้เยอะแต่เราครองบอลได้ในแดนตัวเองพอไปถึงแดนอินโดนีเซียหรือว่าแดนคู่ต่อสู้เนี่ยเราไม่สามารถจะสร้างสรรค์ได้วันนี้เกมรุกหลายๆคนทีมชาติไทยเงียบมากนะครับภาระก็ตกอยู่ที่พี่อุ้มกับพี่ตังในตำแหน่งตรงกลางที่คอยเคลื่อนที่คอยเคลื่อนบอลทำงานหนักมากจริงในช่วงครึ่งแรก ซึ่งก็ทำได้ดีแหละส่วนพอเราไปเสียบอลในแดนของอินโดเนี่ยวันนี้อินโดเขา transition โต้กลับไวครับจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกดีมากอินโดนีเซียเพราะเขาซ้อมกันมาในทีมชุดนี้นะครับริมเส้นซ้ายทีขวาทีได้ลุ้นทีมชาติไทยตลอดเลยแต่ก็ยังไม่เฉียบคมซึ่งทีมชาติไทยกว่าจะได้โอกาสยิงก็นานมากมีลูกโหม่งของพันสายเหมวิบูลย์นะในช่วงครึ่งแรกโอกาสยิงจ่อๆแทบจะไม่มีเลยเพราะว่า เขารับกันแน่นส่วนอินโดเนี่ยโอ้โหสวนกลับแต่ละทีบอกเลยขนลุกครับเกือบได้ประตูหลายครั้งโดยเฉพาะลูกของเกียรติพงษ์ภูดาวเชือกประตูที่ออกมาพลาดไปจ่ายติดผู้เล่นอินโด อินโดหลุดไปเดียวๆกับ ประตูแล้ว แต่ยิงไม่ตรงกรอบโชคดีลูกนี้กิติพงษ์ภูแถวเชือกบอกเลยว่าโอ้โหโล่งถ้าเกิดเสียประตูแบบนี้นะค่อนข้างโดนวิจารณ์หนักแน่นอนแต่โชคดีที่ไม่เสียและทีมชาติไทยสามารถรักษาโมเมนตัมก็คือเสมอไปได้โดยครึ่งแรก 0-0 นะครับก็ถือว่าเป็นครึ่งแรกที่หืดจับเหมือนกันเพราะอินโดเขาเตรียมทีมมาดีอย่างที่ผมบอกว่านักเตะเขาเล่นต่างประเทศเยอะความสามารถเฉพาะตัวดีขณะที่ทีมชาติไทยของเราวันนี้หลายๆคนเหมือนจะตื่นสนามกับเสียงเชียร์แฟนบอลอินโดนีเซียที่เข้ามากันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูอย่างกิติพงษ์ภูเดี่ยวเชือก ซ้ายขวาสัตลักษณ์กับสุปนันท์ก็อาจจะ ก็เจอเสียงเชียร์มาเยอะๆก็จะมีพวกพี่อุ้มพี่ตัง พี่มุ้ยที่พอประคองได้แต่พี่มุ้ยก็ค่อนข้างเงียบเช่นเดียวกับพี่อุ้มในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าก็โดนบังทางการจ่ายบอลค่อนข้างเยอะทำให้ลูกทะลุหลังลายของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นในเกมนี้ในครึ่งแรกเท่าไหร่นะครับแต่พี่อุ้มก็พยายามปั้นเกมแล้วแต่ต้องยอมรับอินโดเขาแพ็กกันแน่นจากนั้นในครึ่งหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าเกมรุกทีมชาติไทยไม่มาเลยมาโน่ โพกิ้งจึงมีการเปลี่ยนตัวนะครับ วันนี้อย่างที่บอกว่ามาโน่เขาไม่ใช้คู่หน้าเขาใช้เป็น 4-2-3-1 เอามิดฟิลด์ตัวรุกลงมา1คนเพราะว่าเอกนิษฐ์เล่นฟิลด์ตัวรุกเนี่ยค่อนข้างเงียบ ก็เลยขยับเอกนิษฐ์ไปยืนเป็นปีกขวา แล้วก็ส่งสารวัตรเดชมิตรลงมาแทนที่ของชนรงค์พรหมศรีแก้วซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนตัวที่แฟนบอลก็สงสัยเหมือนกันนะว่าสารวัตรจะเหมาะกับเกมแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขาปิดพื้นที่ไว้แน่นเลยนะจริงๆก็แอบเสียดายผมมองว่าแต่คือเหมือนว่ามาโน่ โพกิ้งก็ยังไม่กล้าแลกที่จะกลับมาใช้ระบบเดิมคือ 4-4-2 พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนไปช่วยพี่มุ้ยเขาก็ยังไม่กล้าใช้เขาก็ใช้เป็นแบบเดิมนะครับซึ่งปรากฏว่าครึ่งหลังเนี่ย ชินแตยังแก้เกมมาดีนะมาโน่แท็กติกที่เตรียมมาครึ่งหลังต้องยอมรับโดนชินแตยังแก้ทางยับเลยนะครับบอลบุกวิ่งเข้าใส่ทีมชาติไทยและทีมชาติไทยก็โดนหนักๆก็มีโลกมีลนเหมือนกันแนวรับอะต่อบอลขึ้นมาลำบากเพราะอินโด press หนักจริงริมเส้นตรงกลางวิ่งไล่ press ทีมชาติไทยกว่าจะแกะได้แต่ละครั้งเหนื่อยมากคุณผู้ชมและหลังจากนั้นก็มาโดนประตูขึ้นนำลูกเนี้ยเขายิงไปติดบล็อกของพี่อุ้มซึ่งผู้ตัดสินก็ชี้จุดโทษเลยก็ค่อนข้างให้ไวเหมือนกันให้ค่อนข้างนี่เลยเพราะว่าจังหวะนี้พี่อุ้มก็มือแนบลำตัวอยู่นะแต่พี่อุ้มก็ไม่ได้เถียงอะไรเพราะว่าเขาก็เหมือนเชิงยกมือขึ้นมาแต่ก็ผู้ตัดสินแบบ ตัดสินใจให้แต่นั้นเลยครับแล้วก็จุดโทษแล้วก็เป็นนักเตะอินโดมาร์คคอก นี่เป็นฮอลแลนด์นะเนเธอร์แลนด์ แล้วก็โอนสัญชาติมายิงจุดโทษเข้าไปตรงกลางประตูให้อินโดนีเซียขึ้นนำ 1-0 หลังจากนั้นเนี่ยทีมชาติไทยก็ยังไม่กลับมาเกมรุกไม่ดีจริงๆวันนี้เงียบอินโดนีเซียตัดได้หมด และครึ่งหลังอินโดดีกว่าด้วยแล้วมันก็เกิดจังหวะดราม่าจังหวะนี้ของสารวัตรเดชมิตรเอาจริงๆอ่ะผมเข้าใจในจังหวะการตัดเกมนะแต่ต้องยอมแล้วว่าสารวัตรเดชมิตรยกเท้าสูงไปแล้วค่อนข้างหนักแล้วเปิดปุ่มเข้าไปปุ๊บเนี่ยโดนปุ๊บผมเห็นแล้วโอกาสใบแดงค่อนข้างสูงแล้วผู้ตัดสินซาอุก็แจกใบแดงเลยเสียหายเลยนะครับเพราะสารวัตรเดชมิตรเพิ่งลงมา ยังไม่ทันได้สร้างสรรค์เกมรุกกลายเป็นว่าโดนใบแดงออกจากสนามทำให้ทีมชาติไทยเหลือ 10 คนนะครับโอ้เป็นช่วงเวลาที่สารวัตรเดชมิตรก็อาจจะต้องปรับปรุงในฟอร์มการเล่นและลูกนี้ต้องยอมรับว่าไปเสียท่าจริงๆนะก็โดนเข้าไปครับโดนใบแดงเหลือ 10 คนโอ้โหคราวนี้เหมือนว่าจะกลับมายากและทีมชาติไทยเพราะอินโดนีเซียมาดีแต่ปรากฏว่าอินโดนีเซียเนี่ยเหมือนจะพอใจแค่ 1-0 แล้วก็ไป drop เกมลงนะครับไปผ่อนเกม ส่วนมาโน่ โพลกิ้งและทีมชาติไทยต้องยอมแล้วว่านักเตะวันนี้ทุกคนใจสู้มากเหลือ 10 คนไม่กลัววิ่งสู้แฟนบอลจะโห่กว่า 50,000 คนโห่เข้ามาแต่เขาไม่กลัวเขาสู้และจุดเปลี่ยนในเกมนี้ที่จะทำให้ทีมชาติไทยมีเกมรุกที่หวือหวาขึ้นการส่งพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนลงมาเนี่ยอันนี้ส่งผลอย่างมากครับทำให้เกมรุกทีมชาติไทยมันพุ่งไปข้างหน้าและพี่ก๊อฟลงมายังสดๆเนี่ยวิ่งไล่บี้ประตูที่เสมอต้องชื่นชมพี่ก๊อฟนะที่ไปเอาบอลมาก่อนจ่ายให้บดินทร์ต่อป้ายต่อให้พี่ตังสารัชอยู่เย็นยิงไกลฉลับเข้าไปสวยงามเสมอ 1-1 โหเฮดีใจกันทั้งประเทศนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมาโน่ โพลกิ้งพอ 1-1 และก็เหมือนว่าตามเป้าเกมนี้เขาก็ไม่ได้คาดหวังที่จะมาบุกเก็บ3แต้มอะไรขนาดนั้นด้วยถ้าดูจากสไตล์การเล่นของมาโน่เพราะเขาก็ไม่ได้แลกขนาดนั้นนะเขาเน้นเชฟฟุตบอลไว้ก่อนก็ส่งกับจักรพันธ์ไพสุวรรณลงมาแทนเอกนิษฐ์ปัญญาก็เรียกได้ว่า เกมรับล้วนๆและสุดท้ายอินโดนีเซียก็เจาะไม่ได้ทีมชาติไทยก็รักษาโมเมนตัมก็ทำให้เสมอกันไปด้วยสกอร์1-1การไปเยือนอินโดที่สนามแห่งนี้เนี่ยมันยากเสมอคุณผู้ชมทั้งเรื่องของเสียงเชียร์แล้วก็อินโดนีเซียช่วงหลังอย่างที่ผมพูดเสมอว่าเขาพัฒนาเยอะอาจารย์ชินแตยังเนี่ยเขามาวางรากฐานให้อินโดดีมากคุณก็เห็นตั้งแต่อินโดวิ่งเข้าใส่ใครช้าเราเนี่ยเราโดนบีบโดนอัดหนักมากจริงๆนะแต่ยังดีที่ทีมชาติไทยเอาตัวรอดอาจจะไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจสำหรับทีมชาติไทยเกมรุกมาครึ่งหลังก็มีจังหวะของเอกนิษฐ์ที่เกือบยิงได้พีรดลแล้วก็มีลูกยิงของพี่ตังสารัชอยู่เย็นซึ่งผมว่าครึ่งหลังพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนลงมาดูดีเลยนะครับก็ตัวรอดได้การได้หนึ่งแต้มในเกมที่สำคัญนะครับทำให้ทีมชาติไทยยังคงเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับมีคะแนนเท่ากับอินโดนีเซียแต่ประตูได้เสียดีกว่า1ประตูเท่ากับว่าโอกาสที่เราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงแต่นัดหน้าไปเจอกัมพูชาเราเล่นในบ้านก็จริงแต่ห้ามประมาทนะครับเราต้องชนะกัมพูชาเพื่อจบเป็นแชมป์กลุ่มก่อนเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยมันจะง่ายกว่าการจบรองแชมป์กลุ่มนะครับและที่สำคัญก็ยังไม่การันตีเข้ารอบเพราะกัมพูชาเนี่ยเขาก็โอ้โหมี6แต้มใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญผมมองว่าก็ rotation ไม่ได้เหมือนกันเกมเจอกัมพูชาก็ต้องใช้ชุดหลักลงไปเล่นแบบเต็มๆเลยนะครับเพราะกัมพูชาปีนี้เขาก็ดูดีขณะที่ อินโดนีเซียเนี่ยไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์นะก็เรียกได้ว่าสนุกแน่นอนเกมนี้1แต้มก็ถือว่าไม่เสียหายแต่แค่ว่าแฟนบอลชาวไทยอาจจะวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องของรูปเกมนะครับในตอน 11-11 เนี่ยมาโน่โพกิ้งการแก้เกมครึ่งหลังต้องยอมรับว่าไปโดนทีเด็ดของชินไตยังแต่ต้องชื่นชมหัวใจนักฟุตบอลไทยทุกคนวิ่งสู้นะครับวันนี้ผมให้พี่ตังสารอยู่เย็นเลยนะพี่ตังทำงานหนักมากครับคุมกลางวิ่งไล่แถมขึ้นไปยิงประตูตีเสมอด้วยจังหวะยิงประตูตีเสมอเนี่ยเฮมากๆเลยพี่อุ้มก็ช่วยได้เยอะ พี่โย่งพรรษาก็ช่วยได้เยอะนะวันนี้แล้วก็ทีเด็ดเลยพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนผมให้เลยครับลงมาเนี่ยมีความหวือหวาเล่นค่อนข้างดีเลยแต่หลายๆคนต้องปรับนะสำหรับทีมชาติไทยประตูอย่างกิติพงษ์ภูแถวเชือก เอกนิษฐ์ปัญญาที่ต้องปรับเลยชันณรงค์พรหมศรีแก้ว แต่ก็ตัวรอดได้อะเป็นเกมที่ดูเด็ดเผ็ดมันแล้วผมมองว่าการได้1แต้มก็โอเคเอาตัวรอดได้แต่มันก็เป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่นะครับว่าทีมชาติไทยจะประมาทพวกนี้ไม่ได้แล้วเพราะเขาไล่ตามเรามาแล้วนะเห็นได้ชัดวันนี้อินโดเล่นไม่กลัวเลยในช่วงครึ่งหลังนะครับเพราะฉะนั้นมาโน่โพกิ้งต้องไปปรับจูนทีมให้ดีกว่านี้ไม่งั้นเนี่ยในรอบต่อไปอาจจะหนักมากขึ้นแล้วกันอ่ะถือว่าเป็นเกมที่สนุกแล้วก็โอ้โหมีบรรยากาศที่ดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆนะแต่ก็ต้องชื่นชมนักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะครับสวมหัวจิตหัวใจเหลือ10คน ไม่กลัวแล้วก็สามารถตีเสมอได้นะส่วนสรวัตรเดชมิตรก็โอ้โหก็ต้องยอมแล้วว่าโดนวิจารณ์ไปค่อนข้างหนักเพราะจังหวะนั้นเนี่ยก็ใบแดงโดยตรงจริงๆนะครับอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงในเกมนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมมองว่ามีหลายจุดที่ต้องปรับเลยโดยเฉพาะการโดน pressing บางทีเราก็แกะไม่ออกเหมือนกันนะเดี๋ยวไปเจอเวียดนามเจอมาเลที่เขามีคุณภาพเหมือนกันเนี่ยอันนี้เราต้องสู้ได้ดีกว่านี้เราต้องมีแท็กติกวิธีการที่ดีกว่านี้แล้วกันนะเพราะวันนี้จริงๆอ่ะบอลสไตล์มาโน่อ่ะชินไตยังแก้เกมมาดีคือก็ปิดทางจ่ายบอลของพี่อุ้มอ่ะ ซึ่งใจพี่อุ้มแบกทุกเกมก็เป็นไม่ได้ครับฟุตบอลมันเล่น11คนทุกคนต้องช่วยกันดีกว่าที่พี่ตังสารอยู่เย็นเนี่ยเขายังคอยเคลื่อนเกมได้ดีอ่ะ ก็ต้องยอมรับอินโดมาดีด้วยส่วนไทยเราต้องไปแก้การได้1แต้มก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะเป็นไงบ้างคุณผู้ชมลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ